Hello guys, welcome back to my channel. เปิดนี้จริงเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปไหนกันคะไปเที่ยวสวนสัตว์โคราช
ไปสวนสัตว์โคราช
เป็นทัศนศึกษาครั้งแรก
ในโมปละ
ในมปลายใช่ค่ะเพราะว่ามสี่เราไม่ได้ไป
ใช่ใช่ใช่ ทุกคนเรามีนี้ด้วย
โอเค เราจะไล่จากหน้ารถนะคะ
เออไปทักทายคุณครู
ไป หลังแรกนะคะ เราจะให้ทักทายคุณครูค่ะครูคะบ๊ายบายกล้องหน่อย เอออันนี้คุณครูที่ปรึกษาเรานะคะ ลืมลืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตูนสวัสดีค่ะเร็ว
First time ทัศนศึกษานะ ฮะ
First time in ทัศนศึกษามปลายชื่ออะไรค่ะ อันนี้น่าอาจจะคุ้นๆนิดหนึ่งนะคะ ออกกล้องบ่อย อันนี้นะคะ
วันนี้ไม่ออกเหนื่อย
เอ
เฮ้ยทุกคนกลับมาก่อน ทุกคนกลับมาก่อน เฮ้ยกลับมาด้วย
แล้วคลิปนี้อาจจะเจอคนโชว์เล็บเยอะนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าตากล้องก็มีเหมือนกันค่ะ
ไม่ถ่ายว่าเขาต่อเพลงแล้วนะเผื่อเพื่อนไม่เห็น สวัสดีค่ะ อุ้ยขอโทษ
ทุกคนคะ เห็นอะไร
เห็นคนสวย
โอเค นี่นะคะ วันนี้เราไปกันทั้งหมดกี่คนคะ นี่นะคะ
สวัสดีค่ะก็คือวันนี้นะคะ
ทอมประจำห้อง พูดแล้ว
อ๋อ
นี่นะคะ เออาจจะเห็นเพื่อนหน้าสดเยอะนิดหนึ่งนะคะวันนี้ เพราะว่า
เอเอ
ไหนไหนหันมาบริการฝั่งนี้
เอเออร่อยมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะก็ใช้ได้นะคะ ก็หนึ่งสองสาม
ไม่มา
เพื่อนข้างหลังบ๊ายบายแล้ว
เฮ้
ไอแพดไปเราจะรถเรานะคะมีสองชั้นก็คือชั้นบน แล้วก็ชั้นล่าง เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูชั้นล่างกัน
นั่นไปเลย
เราจะพาไปดูชั้นล่างกันนะคะ ชั้นล่าง เอ
เรานั่งรถทันเขียวเหมือนเดิมนะคะ
ใช่
ค่ะทุกคนรถลูกรักค่ะ
ทุกคนรถลูกรัก
ใช่ อุ้ยหอมมาก
นี่นะคะหมึกกรุบกับโจงแนะนำอร่อยม
อาหารเช้านะคะ อาหารเช้าอัน
ก็คืออันนี้คือ
าก
นี้พี่แม็ก
แซนด์วิชนะคะ อาหารของคนฝรั่งอย่างเรานะคะ
โอ้ย
โอ้ ฝรั่งมาก ผักขมอบชีสนะคะ
นี่นะคะทุกคน แล้วก็จะจบครึ่งแรกไปขนาดนี้ก่อน แล้วก็จะถ่ายให้ดูเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นเรื่อยๆอ่ะ เป็น เป็นฉากๆไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เราจะไม่ถ่ายลากยาวเป็นสามสิบนาทีเหมือนครูอาทิตย์นะคะ ทุกคนเราจะไปกันต่อ อ้าว สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นจุดพักรถที่เราลงมาครั้งแรกนะคะ เย้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย อย่ายกนิ้ว
ออนออนออนเดียว
เอ
ใช้ว่ามาค่ะวันนี้
เราจะ เราจะพาไปทัวร์ในเซเว่นกันนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ซื้อเพราะว่าคนเยอะ
อยากกินช็อกโกแลตดูไบ
มาก ค่อยไปกินบนรถ อ่ะเราจะติด พี ดี พี เอ ไหมนะคะ เราจะไปดูกันเลย
คืออะไรอ๋อ
อันนี้เป็นจุดพักรถที่สอง เราพักรถอยู่ตรงไหนนะ อันนี้คือที่ไหนวะ พอดีเพื่อน ใช่ อันนี้คือบุรี เราเออใช่ เราพักรถที่บุรีรัมย์เป็นที่พักรถอันแรก ซึ่งคนเยอะมากเลยตอนนี้เราต้องรีบซื้อของในเซเว่นนะคะ
เยอะมากเลย
เขาอาจจะคิดว่าคนเยอะหรือเปล่าเขาเลยไม่เข้ากันเลยอ่ะ ใช่ ไม่ มันขายสองอันอยู่แล้วบาร์มันไม่ขายสองอัน
ปกติ
ต้าเขาไม่ มึงจะซื้ออะไร
อันนี้ไง
ไม่ซื้อเข้ามาถ่ายเออ
ซื้อไอพิษใช่ไหมใครฝากซื้อนี่ไง
ตูนฝาก ตูนเป็นคนฝากซื้อนะ ฮะ เราจะมา คนเยอะมากค่ะทุกคน ไม่กล้าพูดเลยคนเยอะ
อะไร ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ค่ะ นี่ค่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เรามาเจอเพื่อนแล้วนะคะ
อย่ามาแล้วต้องมา ไอ้เห็นเลย
ไปมึงจะซื้อไหมฝากพี่ต้าซื้อไปถ่ายข้างนอก
นี่พี่ต้าค่ะ
เฮ้ยช็อกโกแลตดูไบอยากกินอ่ะ
นี่ไงอยากกินอุ้ยไม่นี่ไงที่มันออกใหม่
ไม่เอาอยากกินอันเนี้ย
อ่ะขายพี่ พี่มีตังค์ไหม
สองอันเหรอ ไม่ได้เอาตังค์ลงมาเลยว่ะ
ไหนพี่วะ หาพิษหาพิษ
เราจะตามหาเพื่อนเราก่อนนะคะ
เอาตังค์ฉันก่อน พี่ต้าอยู่ไหนนะ อยู่ฝั่งหน้าหน้าแน่เลย
ไปแล้วปะ ไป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  ไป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  โอ้ยมา คนเยอะแล้วอ่ะ พี่ต้าหายไปไหนแล้ววะ ฝากแก้มจ่ายไหม นี่ไงน่ะ
ถ่ายบล็อก
โอเคไปกันเลย เราฝากเพื่อนจ่ายตังค์แล้วนะคะ เราจะไปถ่ายดูบรรยากาศด้านนอกกัน
แสงดีอ่ะ
จริงไปยืนตากแดดเมื่อกี้ สาลี่น่าสนมาก <laughs>
โหเองอ๋อ
โอ้
ปะ
โหมึงสวยมาก
โอ้โห
โอ้ยกอดปะ
ปึ้งค่ะปึ้ง
ตอนนี้นะคะ คือเดินไปตรงไหนอ่ะ ก็เจอแต่เสื้อสีส้มไปหมดเลย
เออ
เพราะว่าเราเรามาทัศนศึกษาพร้อมกับพี่มหกนะคะ
มาหกยังมาไม่ถึงปะไม่เห็น
ไม่รู้อ่ะ เหมือนแกขับอยู่ข้างๆเราตอนแรก
ไม่ข้างนะหลังเลยอุ้ยแม่
เราเจอแมวใส่เสื้อ
ใช่ไหมน่ารัก
แต่ว่า อันยัง
ไม่ไหวไม่กล้องเนาะ
อ๋อ
กล้องไงนี่ สวัสดีทุกคน
คือเยี่ยมไม่รักเราแล้วค่ะ
ทุกทุกทุก
คือต้อง
ตอนนี้ประชากรประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย คนอยู่ที่ห้องน้ำ
ใช่แล้วค่ะ
จริงเหรอ
ว่าจะไปเข้าห้องน้ำก็ก็แต่รถถูก ดู เซบายทุกกล้อง เซบายบายลงช่องครัวทิศนะ ไม่ตัดด้วย ไม่ตัดออก
เอาดิ
ครัวอาทิตย์ไม่เคยตัด
โอเค คนเยอะอ่ะ
แล้ว
คือตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วนะ จุดพักแรกเราหยุด พักแรกหกโมงห้าสิบกว่าๆนะคะ เอ หกโมงห้าสิบกว่าๆเรามาหยุดที่จุดพักแรก ถ่ายกับตำรวจ เรามีพี่เอ่อพี่ๆตำรวจนะคะนำขบวนให้เราด้วย เดี๋ยวเราจะ เธอจะไปเข้า หยุดกันแค่นี้เนาะ
ไอไอที่มีโทรศัพท์มัน
ถ่ายอย่างถ่ายละ
ไอโฟนมันไม่พอใจ
นี่ค่ะคุณครูของเรากำลังเลือกห้อง
นี่นะคะ เห็นไหมก็บอกว่าสูงสุดก็คือสุสาบัน อุ้ยมันต้องใช้แบตหรือว่าใช้ถ่านนะ
แบตค่ะ มีแบตมีมี
เป็นแบตชาร์จยังไงอ่ะ
มีสายชาร์จแบตให้
มีสายชาร์จ
มีกล้องนะคะครูกำลังเลือกกล้องนี่โมจิอยาก
อยากถ่ายรถค่ะ
โมจิอยากได้คันไหน
อยากได้อันนี้ให้หน่อย เอาไปขายที่สวนสัตว์
น่ารักมาก
แต่เดินไปเดินมา
ไหนครูอยากได้อันไหน
อยากได้ก็อยากได้เพราะเรารออยู่ที่บ้านก็ไม่ถ่าย เออ
อยากได้ไหนคะ
นี่ค่ะ อันนี้ด้วย
โอ้
ใครจะซื้อให้ครูเนาะเกรดยังไม่ออกด้วยอ่ะ อ่ะเร็วๆใครเรียนกับครู แรงมากอ่ะ เกรดยังไม่ออกด้วยอ่ะอยากได้อ่ะ อะไรนะ
เปล่านะ
เกรดยังไม่ออกด้วยใครจะซื้อให้
น่ารักนี่
ถ้าซื้อกล้องจะซื้อ
นี่ครูไก่จะซื้อกล้องให้ไหนเลยค่ะ
ก็ไปดูก่อนไปดูก่อน
ตื่นเช้าไหมคะ
สุดยอดมากเลยค่ะ
อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่กี่รอบ เมื่อกี้เซนเซอร์นะคะ เซนเซอร์ สวัสดีทุกคน นี่ นี่ โอ้ จี คนดูมันใส่เสื้อน่ารักมาก ไอ้ยาย ไอ้จี จิ๋วเมียวเมียวเมียว โอ้ยโอ้ยไอ้เคนี่สวัสดี อี อ้อ อ้ออ้อ
เอ็งไปไหน กดแตะ
พี่ เอ็งเป็นแมวออทิสติกป่ะ พวกมันเป็นออทิสติก ดูดู
ไม่เอาแล้ว
น่ารักจังเลย
กลับบ้านได้ไหม เอามันกลับรถเรากันเถอะ คุณเสื้อเท่มาก แมวน่ารักมาก
ไอ้จี้ทำเลือดออก
อาจี
ใครแมวเหรอ
แมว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 เนี่ยนะ
คือแบบว่า
วันนั้น มันเอาแบตหมด ถ่ายได้แค่ชั่วโมงเดียวเอง แมวน่ารัก
คนปิดยังไง
มันเป็นแบบนี้มันมันมี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ปั๊มที่สองนะคะเราทำอะไร
ใช่
ไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ใช่ และเข้าน้ำนะคะ ปะปะปะ เตรียม ตอนนี้นะคะเราอยู่ปั๊มที่สองนะคะ เรากำลังจะ
โบะหน้า
เราอยู่ปั๊มโชคชัยมีวัวค่ะทุกคนถ่ายแล้วเหรอถ่ายแล้ว
ระวังนะทุกคน
ไปซื้อ ซื้ออะไรวะ
ซื้อ
ไปซื้อผลไม้กันนะคะ แย่งกล้องมาจากเพื่อนเฉยเลยไม่เป็นไร
วันที่ภูมิใจมากเลยนะเนี่ย
กูไม่ต้องกลัวว่าจะ
ฝากกล้องไว้กับยูทูบเบอร์อะ
จริงเราจะมาซื้อแคนตาลูปกันนะคะ แมวเลี้ยงแคนตาลูปหน่อย
เธอระวังแบตหมดก่อน
อ้าว ครูนี่แบตแบตเต็มเลยเห็นไหม
มันหมด เห็นว่าชั่วโมงเดียวไม่ใช่หรอ
เหรอ
เออ
ใช่บอก
ใช่ครัวที่บอก
แต่พวกหนูถ่ายมาตั้งเยอะแล้วนะ ตั้งแต่ออกจากโรงเรียนอะ มาซื้อ มาซื้อ
เรากำลังแต่งหน้า
แต่งเสร็จแล้วแต่ว่าต้องเติมหน้า เรามาซื้อนี่นะคะ ผลไม้กันที่ผลไม้ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ เยี่ยมแคนตาลูปถุงหนึ่ง เท่าไหร่อ่ะ มีแต่แมงร้อยอ่ะ แมงย่อยอยู่ในกระเป๋าอ่ะ มึงพอมีพอเยอะไหม อ่ะ บ๊ายบาย
โอเคนะคะ ตอนนี้เราจะมาซื้อผลไม้นะคะทุกคน อันนี้เราซื้อผลไม้
อย่ามาบูลลี่กันอย่างนี้นะ
นี่นะ อะไรน้องเข้ากล้องไหมน้องมาเข้ากล้องก่อน
นะคะ
เอาลงที่ไหน เอาลงเลยเรียวๆ อ่าซื้อลงเพจโรงเรียนเหรอเออ
ไม่สวยเท่าคนถ่าย
เพจโรงเรียนเลยเพจวิชาการ
โอ้
นี่นะคะ
ว่ามีโดนัท
อยากกินอยากกิน เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนนะคะ เราจะไปซื้อของกัน นี่เรามากับพิต้านะเฮ้ยหมดสิขอความช่วยเหลืออะไร
ทุกคนก็รู้แล้วค่ะ เราเป็นยูทูบเบอร์คนเก่าที่
ใช่
ครองเพจโรงเรียน วันนี้ก็พบกับเราอีกแล้ว แล้วเราก็จะไป
เฮ้ยโดนัทมันร้านโดนัท
ไปซื้อโดนัท
โดนัทซื้อหกชิ้นฟรีหกชิ้น แวะซื้อก่อนได้นะคะ โดนัทซื้อหกชิ้นฟรีหกชิ้น แวะซื้อก่อนได้นะคะ
ซื้อไหมคะ
โดนัทซื้อหกชิ้นฟรีหกชิ้น แวะซื้อก่อนได้นะคะ
ปิดแล้วเหรอ ไม่ มันต้องแต่หน้าจอ
ฟรีหกชิ้น แวะซื้อก่อนได้นะคะ
เดี๋ยวเรานี่นะคะทุกคนนักเรียนหลายคนนะคะกำลังลงมาเพราะว่าทำกิจกรรมนะคะ นี่นี่เพื่อน
อยากอยากดูหน้าตัวเองอะแต่ถ่ายอยู่นะ ค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะมาเที่ยวสวนสัตว์โคราชนะคะ เราก็จะมาสวนสัตว์โคราชที่เก่าที่เดิม ที่ประจำนะคะ ก็คือ เพื่อนเราน่าจะแบบปวดอะไรนิดหน่อย เราก็เลยต้องแบบ นี่นะคะครูแมวค่ะ เดี๋ยวมันต้องถึงสวัสดีค่ะครูแมว
ไปปอกบนรถ
คอนเทนต์กล้องค่ะผลไม้ค่ะครูสวัสดีกล้องค่ะ
กล้องบ๊ายบาย
ไม่มีใครกัน
วัดวัดเนี่ยจะทัศนศึกษาแต่เซแต่แต่อเมซอนใช่ไหม
อันนี้อะไรคะ
ใช่ไหม
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ตัวได้ค่ะ
อ่าเจนชื่ออะไรดีคะเด็กหญิงค่ะ เด็กหญิง
เด็กหญิงเด็กหญิง
เอ้ยเล็บ
อุ้ยดูเล็บสิแล้วเรามีอะไรกับเขา
ไม่แนะนำตัวเลยไปเล็บแล้ว
สวยไหม
คุณต้องไปทำแล้วคุณต้องไปทำ
ว้ามันดับอ่ะ
แต่หน้าจอแต่หน้าจอ
นี่นักเรียนคะเราจะไปสวนสัตว์นะ เราไม่ได้มาทัศนศึกษาตามปตท
อะไรนะเออไม่เราต้องให้ครบเองอ่ะทำผิด
ค่ะนะคะ วันนี้เราก็มาแบบ
ปตทอะไรอีก
เกี่ยวกับปตทขาดปตทประสาทปตทหนองบุญ
กลับไปถ่ายใหม่ไหม
ปตทนางรอง
กลับไปถ่ายใหม่ไหม
ไม่ไม่เราให้เด็กทำรายงานว่า
ทำรายงาน
จากการศึกษาพบว่าปวคใดมีลักษณะ
ยกยกเลิกคำพูดเมื่อกี้เดี๋ยวนี้ค่ะ
ลักษณะอย่างไร
ยกเลิกคำพูดเดี๋ยวนี้
แก้ไขอย่างไรเพื่อรองรับลูกค้าจำนวนมหาศาล
เปรียบเทียบความแตกต่าง แล้วก็
หนูอยากกลับบ้านแล้ว
นี่เรายังไม่ถึงเราไม่ถึงสวนสัตว์ในโลกจะสิบโมงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรแรดเมื่อกี้แรดมันตื่นสาย
กลัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยปตทเข้าเยอะไอ้เนี่ยมีซอนเข้าเยอะมากเนี่ย
ไม่เป็นไรแรดมันตื่นสาย
แต่เมื่อกี้ครูก็
เราไปกิน
เรานัดเขาไว้กี่โมงเหรอคะ
ไม่ครั้งแรกอะค่ะแม่ซื้อให้ตำรวจเมื่อกี้ครูไม่ได้ซื้อให้ตัวเอง
อ๋อคุณจะบอกว่าเห็นอุบัติเหตุอะเมื่อกี้
เห็นอยู่เห็นอยู่
รถน่ากลัวมาก
รถรถกระบะคือแบบยุบลงเลยอ่ะ
เพราะเขาคนอันนั้นคือคนอ่ะ คนตายไหม
ตาย
ตายเหรอเขาปิดเหรอปิดหน้ากับปิด
ไม่
ก็อุบัติเหตุไงตอนเรามา รถพ่วง
ไหนไหน
ใช่ไหม
แพรว่าเราแล้วดู reaction รถพ่วงเลยเหรอ
ใช่รถพ่วง
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนบ่อยจัง
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่
แต่งหน้ากันยัง
ยังเลย ตอนนี้ดูนะคะทุกคน
เยอะคนเยอะมากเลย
ใช่เราจะไปเข้าห้องน้ำนะคะแต่คนเยอะมากแล้วทำไมหน้าเราเป็นอย่างนี้แม่ดูหน้าเขาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เป๊ะดี
น่ากินมาก
ว้าว moment ดี
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
อุ้ยหมูมุกมูเดี๋ยวเราจะพาเดินทัวร์นะคะพาไปถ่ายห้องอื่นด้วยเนาะเดี๋ยว
เพราะว่าเพราะว่า
ไปกันนะคะ สวัสดีค่ะครู
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะนั่งรถสนุกไหม
สนุกค่ะ
นี่ให้คุณครูเลือกซิภาษามาที่คุณครูเป็นอะไร
เป็นอะไรดีให้ครูเป็นอะไร
อ่ะหนูไปเลือกซิเอาหนูไปหนูเป็นอันไหน
ท้องไหม โอ้ย ครูร้อนมากเลยลูก
ไปไหนดี ไปสัมภาษณ์ใคร
เนี่ยเองเขาจะโปให้แพรว่าเนี่ย
ตอนนี้เขาก็สวยเขาก็เป๊ะ
ใครทำไมไม่ไม่หมายถึงเราบ้างหรอ
จะ
อันนี้
จะเอาโกโปรเข้าห้องน้ำด้วยบอก
เอากล้องครูอาทิตย์มาหรือเปล่า
ใช่ค่ะมาทำบอลนะคะ
ว่ามีใครอยากถือไหม
มีใครอยากถือไหมหนูบอกหนูเองหนูเองหนูถือเองนี่นะคะ เข้าห้องน้ำห้องน้ำต่อแถวเยอะมากนะคะเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเจอกับครู
เหมือน
อ่าก็คือเราเข้าห้องน้ำ
เราเข้าห้องน้ำห้องน้ำนะคะ เราเข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำต่อแถวยาวมากค่ะทุกคน นี่เราเลยต้องเข้าห้องน้ำคนพิการนะคะ
คุณครูก่อนเข้าอันนี้
โอเคค่ะ
พรุ่งนี้ยังไม่ทำสีผมเหรอ
ยังค่ะหนูหนูยังไม่หมดอ่ะ ยังไม่หมดเวลาเรียนอ่ะยังต้องมาต่อ
แต่ตอนนี้ตาจะเปิดไม่ไหวแล้วร้อนมาก
เราขึ้นรถกันไหม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนสัตว์โคราชกันเลย